ที่สำคัญเลยที่พลาดไม่ได้นะคะ ก็คือเลขไมล์คันนี้น้อยมากๆเลยนะคะรถปี สิบสอง วิ่งเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าเป็นรถมือเดียวนะคะคันนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถเก๋งผ่อนเพียง สามพัน สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับหมิวนะคะ ที่เต็นท์รถอัมโฮค่ะหมิวจะพาทุกคนมาดูรีวิวรถคันนี้นะคะเพิ่งซื้อเข้าจากเจ้าของขายเองเลยนะคะ ยังไม่ได้เก็บงานและยังไม่ได้ทำอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะสวยขนาดไหนขนาดยังไม่ได้เก็บงานนะคะไปด้านหน้านะคะก็จะเป็นโลโก้ Ford แบบนี้สวยๆจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับสเกิร์ตหน้าแล้วนะคะ ด้านข้างนะคะ ไฟเลี้ยวจะเป็น สาม ดวงเรียงกันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาดูด้านข้างค่ะ ด้านข้างตรงนี้นะคะ จะเป็นล้อกระทะยางเดิมเลยนะคะ ดอกยางแน่นๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นไฟเลี้ยวปลายกระจกแบบนี้ให้สวยๆแล้วมาแล้วเรามาดูด้านท้ายบ้างนะคะ ด้านท้ายเป็นไงบ้างคะ ด้านท้ายก็จะสวยกันแบบนี้เลยนะ มีโลโก้ Ford Fiesta มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ สอง จุด แล้วก็ตรงนี้นะจะมีมีไฟท้ายดวงที่ สาม แบบนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเก็บสัมภาระกันบ้างนะคะ ว่ากว้างขวางขนาดไหนเนาะมาเรามาดูห้องสัมภาระกันนะคะ นี่โอ้กว้าง สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใช้เก็บสัมภาระได้ ถือว่าแบบระดับแบบสองชั้นเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะพับวางลงมาแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะกว้างมากๆเลยนะน็อตนะคะคันนี้บอกเลยว่าได้น็อตเดิม ทุกอย่างก็คือเดิมหมดนะคะน็อตไม่ขยับนะคันนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถเก๋งผ่อนเพียง สามพัน หมิวบอกว่าคันนี้ตอบโจทย์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน นี่ค่ะภายในคันนี้นะคะ เป็นเบาะผ้าจากโรงงานนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยธรรมดานะ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้หน้าจอจะเป็นประมาณนี้นะคะ คือแบบว่าสวยมากๆนะคะ สามารถลองเครื่องเล่น ดี วี ดี ซี ดี และก็ ยู เอส บี ได้นะคะ คันนี้จะเล่นบลูทูธไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นตัวปี สิบสอง เนาะ ที่สำคัญเลยที่พลาดไม่ได้นะคะ ก็คือเลขไมล์คันนี้น้อยมากๆเลยนะคะ รถปี สิบสอง วิ่งเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าเป็นรถมือเดียวนะคะคันนี้จ้ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันบ้างนะคะ มา เราดูภายในและก็รอบคันแล้วเรียบร้อยนะคะ เรามาดูห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ว่าห้องเครื่องคันนี้เป็นยังไงบ้าง ห้องเครื่องคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสี่ นะคะ คันนี้นะคะได้เดิมบอกเลยว่าได้เดิม ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมพลิกต่อตัดต่อย้อมแมวใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ร้านเรารับประกันศูนย์ป้ายแดงให้อีกหนึ่งปีเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวสุดท้ายนี้แล้วนะคะ เรามาดูราคาของเจ้าคันนี้กันเลยนะคะ ว่าขายเท่าไหร่มา สำหรับใครที่สนใจนะคะ เจ้า Ford Fiesta คันนี้นะคะ เราขายเพียง หนึ่ง แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ สามพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อน สามพัน บาทเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วมใดๆทั้งสิ้นนะคะ ออกรถกับหมิววันนี้นะคะ ใช้เงินเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ รับประกันผ่านศูนย์ป้ายแดงให้ด้วย หนึ่ง ปีเต็มเลยนะคะ แล้วยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะหมิวต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่เพจร้านอัมโฮมคาร์สาขาสะพานสี่แล้วก็มี ไลน์ แอดอัมโฮมคาร์ค่ะ แล้วก็เป็นเบอร์โทรของหมิวเองนะคะ ศูนย์ หก สี่ เก้า สาม แปด แปด สอง เจ็ด สอง นะคะสำหรับวันนี้นะคะหมิวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย